สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ซันดาฟาร์มก็มีความรู้ข้างคอกนะครับจะมานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่อง รกค้างนะครับรกค้างในแม่วัวแม่ควาย ของพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีปัญหานะครับรกค้างเมื่อเช้าก็มีคนโทรมา ปรึกษาว่าเรื่องรกค้างทำยังไงคลอดลูกต้องหลายชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ รกไม่ออกนะครับรกไม่ออกนี้เป็นอันตรายนะครับพี่น้องมันจะทำให้ แม่สัตว์เนี่ยครับแม่วัวแม่ควายเนี่ยจะทำให้เขาปวดนะครับเขาจะเบ่งตลอด ถ้าปล่อยไว้นานๆก็จะทำให้เกิดมดลูกทะลักนะครับเบ่งมากๆก็จะทำให้เขามดลูกทะลัก เพราะฉะนั้นพี่น้องก็จะต้องช่วยดูแลนะครับถ้าตามสูตรของอาจารย์หมองอก็จะใช้ทฤษฎีบิดผ้า ด้วยการใช้ไม้นะครับพันปลายรก แล้วก็มัดให้แน่นแล้วก็บิดไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อให้ลม เพื่อให้ลมนะครับเข้าไปเบ่งในในภายในแล้วก็มดลูกจะได้หลุดออกมานะครับแต่วันนี้ซันดาฟาร์มจะนำความรู้ข้างคอกสไตล์ซันดาฟาร์มวิธีการรักษารกค้างสไตล์ซันดาฟาร์มมา เล่าให้พี่น้องฟังนะครับซันดาฟาร์มจะใช้วิธีการ ใช้ ยาเข้าไปรักษานะครับใช้ซาดีอัปเตอร์ฟา เป็นยาล้างมดลูกนะครับเข้าไปค่อยๆเข้าไปรักษาแผลภายใน จะทำให้ไม่มีอาการปวดนะครับจะช่วยรักษาแผลภายในให้หายด้วย แล้วก็จะช่วยขับออก นะครับตัวซาดีอัปเตอร์ฟาจะเป็นตัวช่วย ขับ รกออกนะครับแล้วจะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นจะทำให้ไม่ไม่ อ่าไม่มีกลิ่นเหม็นและจะทำให้มดลูกไม่ติดเชื้อนะครับก็จะค่อยๆขับออกแต่ จะต้องใช้ จำนวนเยอะหน่อยคือจะต้องใช้ซาดีอัปเตอร์ฟาเป็นจำนวนหนึ่งลิตรนะครับจำนวนหนึ่งลิตร วิธีการทำคือใช้ซาดีอัปเตอร์ฟาวันแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายก็ตามแต่ ให้ใช้สองร้อยซีซีพอนะครับให้ใช้สองร้อยซีซีนะไม่ต้องไปใช้เหมือนล้างปกติล้างปกติวันแรกจะใช้ปริมาณมากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่รกค้างนะครับ รกค้างเราใช้แค่สองร้อยซีซีก็พอนะครับ แล้วก็เว้นไปสามวันให้ทำซ้ำอีกนะให้ทำซ้ำอย่างนี้เป็นเวลาทั้งหมดห้าครั้งนะครับ ย้ำนะครับพี่น้องให้ใช้แค่สองร้อยซีซีนะครับ ที่ซันดาฟาร์ม ใช้นะครับแล้วก็เป็นที่ แน่นอนแล้วนะครับว่าควรใช้แค่สองร้อยซีซีแต่เราใช้ทั้งหมดเป็นเวลาทั้งหมดห้าครั้งนะครับพี่น้อง ห้าครั้งนะครั้งละสองร้อยซีซีล้างทั้งหมดห้าครั้งเราจะใช้ยาตัวนี้เข้าไปรักษาแผลภายในแล้วก็เข้าไปขับเอา รกที่ค้างอยู่ออกให้หมดนะครับมันจะค่อยๆทยอยขับออกนะมันจะค่อยๆทยอยเน่าออกมาแต่การเน่า การเน่าเนี่ยครับถ้าเรามียาตัวนี้เข้าไปมันจะทำการฆ่าเชื้อโรคภายในด้วยนะครับจะทำให้ไม่ติดเชื้อ นะจะทำให้ไม่ติดเชื้อเพราะฉะนั้นพี่น้อง นะฮะลองดูตามสูตรของซันดาฟาร์มนะฮะซึ่งซันดาฟาร์มลองทำดูแล้วใช้ได้ดีได้ผลมากนะครับไม่ผิดหวัง นะฝากพี่น้องพิจารณาสูตรการรักษามดลูกด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ